สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เป็นวันเกิดของพ่อกุ้งเองค่ะ คุณพ่อคณาภูมิเดชอุดมลาภไพศาลนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่กุ้งก็มีของขวัญนะคะ มามอบให้คุณพ่อนะคะ แต่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะตามมานะคะ เป็นเก้าอี้นวดนะคะ ไฟฟ้าตัวละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ พร้อมเงินขวัญถุงอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มอบให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทราบกันนะว่าใครให้ของขวัญอะไรคุณพ่อบ้าง เหมือนเดือน
ให้โจ๊กหนึ่งครั้ง
มากมาย เป็นคู่รักหวานแหววนะคะ คู่นี้อ่ะ คุณล่ะคะ
กราบเท้าคุณพ่อหนึ่งทีค่ะ
โอ้โห สุดยอดค่ะลูก สุดยอดมาก นี่ค่ะ แล้วก็ดีดี้ล่ะคะลูก
ดีดี้ให้หัวใจอาจารย์ค่ะ จะดูแลและบีบนวดตลอดนะคะ
ค่ะ พร้อมกราบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลิศค่ะ ดีดี้น่ารักที่สุด แล้วคุณล่ะคะ
ชมพูก็จะมอบเงินให้คุณพ่อคณาภูมินะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ
มากมายที่สุด เชิญเลยค่ะ ใส่มือเลยค่ะ พ่อ มือมา เลิศ เด่นดังรวยนะคะ อันนี้พ่อ อันนี้หนึ่งหมื่นนะ เดี๋ยวก็อีนวดตัวละแสนสามมานะคะ
ถุงเงินจุกเท้า
ถุงเงิน ถุงเงินทำอะไรเอ่ย ถุงเงินจุ๊บเท้าหรือเปล่า อ่า สำหรับวันนี้ขอให้คุณพ่อเด่นดังรวยพรั่งพร้อมไปด้วยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยากจะบอกพ่อนะคะว่าทั้งลูกและหลานนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็จะมาวันเกิดอย่างนี้เป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าลืมบอกรักพ่อแม่ด้วยนะคะ เด่นดังรวยค่ะ